น้องณดามาเที่ยวบ้านญาติ น้องณดาบอกว่าอยากเลี้ยงปลาอีกแล้ว เห็นเห็นอะไรก็จะเลี้ยงไปหมดเลย ตัวนี้ก็จะเอา เนี่ย ตัวนี้ก็อยากได้ ปลาเห็นปลาในอ่างก็อยากได้ โอ้ยกุ้มใจจริงๆ ใช่ไหมณดานี่เห็นอะไรก็จะเลี้ยงไปหมดเลยใช่ไหม อืม
ขนนุ่มเนาะ
หืมขนนุ่มเนอะหืม ถามแม่สักคำไหม คนนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย น่ารักจังเลยอ่ะ เขาบอกว่าเธอเป็นแมวลูกครึ่งเหรอ เธอเป็นแมวลูกครึ่งเหรอ ทำไมเธอน่ารักจังเลยอ่ะ เธอ ไหนอ่ะ
เถอะ
อยากได้ตัวที่มันทอง
เออกระปะยายจะตักให้อยู่เนี่ยแล้วมันมันหลบเก่งนะ
โอ้นั่นน่ะ โอ้ยตัวใหญ่อยู่อ่ะ
เทียบเลย
ตัวใหญ่อยู่เนาะ
โอ้เดี๋ยวก็กินไอ้ปลานั้นหมดหรือเปล่า
เอาสองตัวก็พอ
เอาสองตัวพออ่างบ้านหญิงเล็ก
เอาจับไปก่อน
อันนั้นเอาถุงให้ให้ย่าอ้วนลูก เอาสองตัวสองตัว
อ่ะ อันต้องสี่ตัวนะ เอาจับใส่ถุงไปสิ
เอาตัวเล็กหนึ่งตัวใหญ่หนึ่ง
ใส่ถุงเลย
เออเอาไป
อืม
มาแล้ว
เอาพอแล้วเอาน้ำ
พอแล้ว
น้
ใส่
เดี๋ยวไปเกะเดี๋ยวปลาหางนกยูงหนูไม่มี
ำน้
เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่
น้ำมันเนี่ยได้มีเชื้อ
อืม แค่นี้ก็พอนะกี่ตัวเนี่ย
เออ อ่ะไม่มันเยอะอ่ะอ๋อสี่ตัวมองไปไหน
สี่ตัว สี่ตัวน่ะ ตั้งสี่ตัวเยอะไปเปล่า
ไม่เยอะไม่เยอะสี่ตัวไม่เยอะ
อันในนี้มีมีแล้ว
โอ้เพียบเลยเนี่ยมันแอบเนี่ยเห็นไหม
ำมันแอบเหรอ
อ๋อเดี๋ยวไป
แล้วอาหารมียังลูก
อาหารมีอยู่
มันกินเหมือนกันใช่ไหมอาหาร
เหมือนกัน
นี่ก็ต้องต้องมัดไม่ต้องมัดหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวมันจะหายใจไม่ออก
เออ
เอาเอาวางไว้ก่อนกันหน่อยลูก
ยังไง
เดี๋ยวเราจะเอากลับบ้านกัน
มีกระมังกระมังอะไรเล็กๆไปเลี้ยงไปก่อน
เดินทางอยู่นะครับ เดินทางอยู่นะครับ ไอ้นี่มันแคบ อุ๊ย
โอ้ยระวังระวังเดี๋ยวเราปิดเองหนู
อ่ะ อ่ะ มือปิดไว้ อ่ะ อ่ะ ลง
โอ้ยโอ้ย
ปล่อยเลย
แม่แม่เดี๋ยว กินไหม กินไหม
ไม่กินหรอกลูก มันเป็นปลากินแพลงก์ตอน แต่มันยังไม่ไม่ชิน มันยังตกใจอยู่ ปลาที่เหลือเดี๋ยวไปใส่อ่างบัว ไม่กินหรอกลูก มันไม่ใช่ปลากินปลาด้วยกัน แม่หาข้อมูลมาแล้วมันไม่กิน
อืม เฮ้ยเร็วๆสิเออ
เอามือปิดไว้ก่อน อ่ะ ใส่
ลงลงไปลงไปดิ
โอเค ดาดาเทใส่เลย ไปยัง
ไปแล้วสองตัว
หมดยังไหนดูดิ
โอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด
สองตัวเองหมดไหม ลงไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่ไง นี่ไง สีส้มๆ นี่ไง อยู่ด้วยกันนะ อยู่ด้วยกันนะ
แม่ตาม
ไป ตักไปใส่อ่างให้หมด
หนูตักเองแม่
เทกระโดดลง ส้มมานี่ส้มส้ม
อื้อหือ
เอาไปสองตัวเลยทีเดียว
แม่แม่เปิดประตูแล้ว
เอาไปอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง มาปิดไว้ ปิดไว้ เหมียวลบเหมียวลบเหมียวลบ ไป แล้วเดี๋ยวมันก็โดด อ่า โอเค ใส่บ่อหมดละ อืม ให้เขากินเงินอ่ะ โอเค ลงอยู่อ่างหมดละ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามช่องน้องณดาด้วยนะคะ บ๊ายบาย